กลับมาช่วงนี้นะครับ มีความสนุกให้ชมกันต่ออีกเพียบเลย
ละครสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า สาม คืนนี้มีฉากใหญ่มากๆให้รอติดตามนะคะชาวชุมโจรเสือเดชพร้อมใจกันมาร่วมทำพิธีใหญ่กรีดเลือดสาบานซึ่งถือเป็นการให้สัจจะร่วมกันของคนในชุมโจรแต่ระหว่างทำพิธีฝั่งนาริศยกพวกตำรวจมาบุกถล่มแบบไม่ทันตั้งตัวเลยเกิดการปะทะกันครั้งใหญ่ขึ้นหลายคนต้องสูญเสียจากเหตุการณ์ครั้งนี้ส่วนรุ่นใหญ่อย่างโอ๋ ฐาปกรณ์ฉากนี้ต้องติดเอฟเฟกต์ปืนรอบตัวเพื่อความสมจริงทั้งเสียเลือดเสียน้ำตาแน่นอนค่ะ
จะมาทำเอฟเฟกต์
ดูเดือดมากนะครับเป็นเหมือนแบบฉากกรีดเลือดสาบานกันว่าจะอยู่เคียงข้างกันไปตลอดแล้วก็โดนบุกเลย
ฝังเอฟเฟกต์ก็โอเคฮะสนุกดี มันสมจริงสมจังหน่อย
ใช่
สมจริงสมจัง
คือโอ้ต้องฝังเอฟเฟกต์แบบว่าโดนยิงหลายนัดมาก
ผมว่าฉากนี้มันเข้มข้นมากแต่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะมีใครตายไม่ตายหรืออะไรยังไงเนี่ยต้องไปติดตามชมกันจริงๆ
ส่วนสาวแอนน่า กลึคส์แฟนๆยังจำลูกสาวผิวเข้มติดไฟคนนี้ได้อยู่ไหมคะคืนนี้เขาจะกลับมาอีกแล้วเพราะต้องทำภารกิจบางอย่างในการตามหาความจริงที่บ้านก่อเกียรติภูมิเกียรติภูมิและเตรียมต้อนรับอีกหนึ่งตัวละครสำคัญโอ๊ต ชาคริตนายตำรวจหนุ่มไฟแรงอีกคนค่ะ
มาถึงก็รับน้องกันเลยฮะว่ายังฟิตอยู่หรือเปล่าเขาเรียกอะไรนะลองเชิงรุ่นพี่รุ่นน้องกันมากกว่าไม่ได้แบบไม่ได้เกลียดกัน
แววดาวเชียร์อยู่เมื่อกี้ทำยังไงทำไงเชียร์
เชียร์
สมมติเขาต่อยต่อยกันเตะ
เอ่อแววดาวต้องปลอมตัวค่ะเพื่อมาล้วงความลับของก่อเกียรติหนีออกจากบ้านด้วยไม่อยากให้พี่จับได้ค่ะ
ถ้าคุณดูชอบก็คืออยากให้เป็นลุคนี้ตลอดใช่ไหม
กดมาได้นะ
ก็เดี๋ยวมีโหวตนะ
คอมเมนต์มาได้ถ้าเกิดบอกว่าชอบต่อไปนี้ก็คือจะอยู่ลุคนี้เป็นหลัก
อีกสักครู่รอดูกันต่อหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ